สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับ กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียง ที่นำเสนอเรื่องราว เกี่ยวกับการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย การส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ให้กับตนเองและก็ครอบครัว ครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในหัวข้อเรื่อง การใช้ฮอร์โมน ในการเลี้ยงกบแตกต่างยังไง กับการเลี้ยงกบแบบ ธรรมชาตินะครับเราจะมี ข้อสังเกตยังไงนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับสอบถามเข้ามานะครับ ว่าในการเลี้ยงกบเราจะใช้วิธีไหน แบบไหนนะครับให้เรามีผลผลิตและก็ตอบโจทย์ ในการเลี้ยงกบ ของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุน นะครับ เป็นเรื่องของปริมาณแล้วก็ เรื่องของรายได้และผลลัพธ์ที่จะนำเข้ามาสู่ ตัวผู้เลี้ยงเองนะครับเราก็จะมาแลกเปลี่ยนกันในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทางช่องเองนะครับก็ขอทำความเข้าใจก่อนเพราะว่าอย่างทางช่องเองนะครับก็จะใช้วิธีแบบเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับก็คือจะไม่ใช้ฮอร์โมนนะครับ หลายท่านอาจจะมีการใช้ฮอร์โมนเข้ามานะครับ ทั้งสองสิ่งนี้นะครับล้วนแล้วแต่มีข้อดีด้วยกันทั้งคู่นะครับก็ขึ้นอยู่กับ บริบทนะครับในการเลี้ยงและก็พื้นที่นะครับว่าเราจะสามารถบริหารจัดการ การเลี้ยงกบให้เรา เป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ครับสำหรับ ข้อดีนะครับในส่วนที่ผมเลี้ยงแบบวิธีธรรมชาตินะครับ พูดถึงเรื่องการลงทุนนะครับการลงทุนก็จะน้อยกว่าเรื่องของ การใช้ฮอร์โมนนะครับเพราะว่าอย่างของผมเองก็คือนำพ่อแม่พันธุ์นะครับมาเพาะพันธุ์เอง นะครับแล้วก็ขยายพันธุ์เองนะครับทุกขั้นตอน นะครับก็จะไม่มีฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้องเลย นะครับ แต่ทีนี้อย่าง การใช้วิธีนี้นะครับ ข้อเสียก็คือ จำนวนประชากรกบนะครับหรือว่าจำนวนประชากรของลูกออสเนี่ยนะครับก็จะ ออกมาน้อยกว่าออกมาน้อยกว่าที่ใช้ฮอร์โมน นะครับก็นี่ก็เป็นข้อแตกต่าง ที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราใช้ฮอร์โมนเนี่ยนะครับใน แม่พันธุ์หรือพ่อพันธุ์นะครับ ฮอร์โมนนั้นก็จะไปเร่งและกระตุ้นนะครับการสร้างไข่นะครับที่จำนวนมากๆนะครับแล้วก็เวลาไข่ออกมาแล้วก็มีการผสมพันธุ์ขยายพันธุ์ นะครับ ไข่กบก็จะมีจำนวน เยอะมากนะครับนั่นถึงบ่งบอกว่า ปริมาณลูกอ๊อดและปริมาณกบก็จะเยอะตามมาด้วยนะครับแต่ทีนี้สิ่ง ที่เพิ่มมาตรงนี้ก็คือการลงทุน นั่นเองนะครับสำหรับของผมนะครับก็คือจะเลี้ยงแบบ ธรรมชาตินะครับก็คือเพาะพันธุ์แบบ คอยฝนมั่งนะครับแบบวิธีธรรมชาติหรือบางทีก็จะใช้ฝนเทียมนะครับ โดยการที่นำพ่อแม่พันธุ์นะครับอย่างที่ได้เกริ่นไปในหลายๆคลิปนะครับที่ เกริ่นไปแล้วนะครับว่าต้องนำพ่อแม่พันธุ์ที่อายุแปดเดือนขึ้นไปนะครับที่ ครบอายุแล้วก็คุณสมบัติครบนะครับคืออย่าง พ่อพันธุ์เนี่ยก็คือจะต้องมี คางนะครับใต้ใต้คางนะครับ สีดำเข้มนะครับแล้วก็ ตรง มือของเขานะครับก็จะเหนียวไว้เกาะรัด ตัวเมียนะครับ แล้วก็ถ้าเราสอดนิ้วเข้าไปนะตรงใต้ท้องเขาเขาก็จะรัดแน่นเลยนะครับ ส่วนตัวเมียนะครับ ที่จะนำมาเป็นแม่พันธุ์เนี่ย ก็จะ สังเกตนะครับ ก็คือข้างๆนะครับ ที่ข้างหรือข้างท้องของเขานะครับก็จะอ้วนนะครับไม่ได้อ้วนออกด้านหน้าจะเป็นการอ้วนออกด้านข้างนะครับซึ่งอายุ มีอายุแปดเดือนขึ้นไปนะครับ เราก็จะนำ มือไปลูบๆนะครับก็จะมีเป็นตุ่มผิวขรุขระเลยนะครับของ แม่พันธุ์แล้วก็รูปเนี่ยก็ ก็จะสากมือนิดนึงนะครับก็คล้ายๆ กระดาษทรายนะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้น้ำประปาเนี่ยแหละครับ ก็คือสายยางแล้วต่อเข้าสปริงเกอร์นะครับ แล้วก็เปิดน้ำนะครับตั้งแต่สี่ทุ่มนะครับไปจนถึงหกโมงเช้านะครับ ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องทำความสะอาด กระชังบกให้สะอาด นะครับแล้วถึงปล่อยน้ำเข้าไปโดยการเริ่มปล่อย ตัวเมียหรือตัวผู้ก็ได้นะครับหลายท่านอาจจะเอาตัวผู้ลงก่อนหรือหลายท่านอาจจะเอาเมียลงตัวเมียลงก่อน นะครับหรือว่าจะ เอาลงพร้อมกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับ ความสะดวกของพวกเรานะครับตอนนี้ก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับส่วนตัวผมเองนะครับก็ จะนำ ตัวผู้ลงไปก่อนนะครับก็คือให้ตัวผู้ นะครับ ร้องนะครับส่งเสียงร้องเรียกตัวเมีย นะครับหลังจากนั้นเราก็ปล่อย ลงไปแล้วเขาก็จะ ทำการกอดรัดกันนะครับแล้วก็ ขยายพันธุ์นะครับโดยวิธีธรรมชาตินะครับ แล้วกบเนี่ยก็จะเริ่มออกไข่ตั้งแต่ประมาณ ตีสี่นะครับ ตีสี่ตีห้าช่วงนี้ก็จะเริ่มออกไข่แล้วนะครับ ก็วิธีแบบนี้นะครับก็เป็นการขยายพันธุ์แบบวิธีธรรมชาตินะครับแต่ถ้าเราใช้ฮอร์โมนนะครับ ก็สิ่งที่ตามมาก็คือการลงทุนนะครับ การลงทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ จะทำให้ ค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ครับจากประสบการณ์ที่ไปถ่ายทอดเรื่องราวนะครับที่ได้ไปถ่ายทำนะครับในหลายพื้นที่นะครับก็เพราะว่าในการใช้ฮอร์โมนถ้าเราไม่มีความชำนาญในการใช้ฮอร์โมนนะครับผลที่ตามมานะครับก็จะทำให้ พ่อแม่พันธุ์กบนะครับ ชะลอการเติบโตเพราะว่าเราไปเร่งเขาเกินไปนะครับท่านที่ไม่มีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริงนะครับอันนี้เราก็ต้องศึกษาให้ถ่องแท้นะครับเพราะว่า เหมือนกับเราไปฝืนธรรมชาตินะครับไปเร่งเขาจนเกินไป นะครับท่านใดที่จะใช้ฮอร์โมนก็ต้องศึกษาให้ดีแล้วก็ไปเรียนรู้กับท่านที่มีประสบการณ์จริงๆนะครับส่วนของทางช่องเนี่ยก็จะใช้วิธีธรรมชาตินะครับ อย่างผลที่ตามมานะครับในเรื่องของการใช้ฮอร์โมนจะสังเกตว่า มีกบปริมาณจำนวนมากๆนะครับแล้วก็เวลานำไปจำหน่าย นะครับหรือว่านำไปเลี้ยงนะครับ ให้เจริญเติบโตนะครับก็ จะค่อนข้างนะครับประสิทธิภาพในด้านนี้ก็จะลดลง ซึ่งไม่เหมือนกับวิธีธรรมชาตินะครับถ้าเราขาดความรู้ในการใช้ฮอร์โมนอย่างถูกต้องนะครับไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ ที่ทางช่องนะครับได้ไป สอบถามแล้วได้ไปเรียนรู้จากความ หลายๆฟาร์มนะครับที่ได้ไปถ่ายทำแล้วก็ หลายๆฟาร์มแล้วเขาก็ให้ความอนุเคราะห์ให้การแลกเปลี่ยนได้ถ่ายทอดเรื่องราวนะครับ เพราะว่าอย่างช่องของเราก็เป็นช่องวิถีพอเพียงนะครับเออถ้าเราจะเลี้ยงนะครับโดยสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะใช้สมุนไพรนะครับ เข้ามา ช่วยเข้ามาร่วมด้วยนะครับซึ่งทางช่องก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับในคลิปก่อนก่อนนี้ก็ สามารถไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับ แต่ว่าอาจจะทำให้การดูแลตัวนี้ไม่ได้ไวได้ดั่งใจเหมือนกับการใช้ฮอร์โมนนะครับแต่ของเราเนี่ยอาจจะเป็นแบบคือช้าๆนะครับบางทีอาจจะจำนวนของกบเนี่ยอาจจะได้น้อยนะครับ แต่ทุกรุ่นนะครับ ที่ขยายพันธุ์นะครับจากทางช่องออกไปนะครับในการจะเรียน การเจริญเติบโตนะครับก็กบจะ แข็งแรงเจริญเติบโตได้ดีนะครับสังเกตที่สีของกบนะครับแล้วก็โรคภัยของกบนะครับก็เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็กบก็จะไม่เครียดนะครับเหมือนกับ เหมือนกับตัวเรานะครับถ้าเราเข้าใจเขา นะครับ เขาก็จะคือจะใช้แบบวิธีธรรมชาตินะครับเขาก็จะมีความสุขครับได้อยู่กับสิ่งที่เลียนแบบธรรมชาติและก็คล้ายคลึงกับธรรมชาติมากที่สุดนะครับนั่นผลก็มีผลกับการเจริญเติบโตของเขาเช่นกัน ถ้าเราไปเร่งกับเขามากๆนะครับโอกาสผิดพลาดของฮอร์โมนในร่างกายหรือว่าการผิดพลาดในการใช้ชีวิตนะครับที่ เร่งรัดจนเกินไปก็มีผลในการเจริญเติบโตอันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของทางช่องนะครับท่านใดที่มีประสบการณ์ด้านนี้นะครับก็แลกเปลี่ยนกันเข้ามาทางช่องยินดีนะครับที่แลกเปลี่ยนและถ่ายทอดเรื่องราวในการเลี้ยงกบนะครับหลายท่านอาจจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไป นะครับก็เข้ามาเพื่อแลกเปลี่ยนครับและมาเป็นสื่อกลางร่วมกันในการถ่ายทอดเรื่องราว นะครับเพื่อเป็นการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับตนเองและก็ครอบครัวและหลายท่านนะครับที่เป็นมือใหม่ ว่าจะไปในทิศทางใดนะครับก็ยินดี นะครับที่จะ เป็นสื่อกลางนะครับก็ยินดีครับมาพัฒนาด้วยกันนะครับไม่มีใครมีความรู้รอบด้านทุกด้านนะครับอาจจะมีขาดตกบกพร่องนะครับอาจจะมีข้อมูลที่เด่นอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับมาพัฒนาร่วมกันนะครับเพื่อทำให้การเลี้ยงกบของเรา เป็นการส่งเสริมอาชีพ ที่น่าสนใจและพัฒนาต่อยอด ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ทางช่องนะครับก็พยายามคุยกับหลายท่านนะครับว่าอยากจะพัฒนาการเลี้ยงกบนะให้เป็นวิธี เชิงธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าจะลดการต้นลดต้นทุน นะครับ อาจจะมีหลายองค์ประกอบนะหลายเรื่องราว นะครับที่จะมาดำเนินตรงนี้นะครับก็ขอข้อมือและขอความอนุเคราะห์หลายท่านนะครับแลกเปลี่ยนกันเข้ามาส่วนฟาร์มไหนช่วงนี้นะครับก็ขออภัยนะครับที่จะเข้ามาเยี่ยมชมทางช่องแล้วก็ ติดต่อให้ไปถ่ายทำก็ขออภัยนะครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวให้ พร้อมนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ